บสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดร์ตผู้สุขพลังทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามามื้อนี้เนาะกลับมาพบก,ก่ายูทูปสาวเลมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื <S <S ้อนี้สาวเลมเชวาเรื่องอยู่ไพของคนลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าอยู่หมอกรรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้หับเบิ่งหับชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไปหับเบิงหับส้มกันเลยพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้น้องซาเลมสิมาเว้าเหลืองอยูไพ่์พ่อแม่พี่น้องเนาะคนลาวเกิดลูกเนาะเลยนอยูไพรเน้องพี่น้องเนาะซาเลมสิมเว้าให้พังพ่อแม่พี่น้องพังแต่เริ่มแรงน้องพี่น้องเนาะจนจบเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะในนี้น้องพี่น้องเนาะก่อนที่คนล่าเฮาสิเกิดลูกเน้องพี่น้องเนาะไปเกิดอยู่หรงพยาบาลนาะพี่น้องเนาะ อาโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วพี่น้องเกิดลูกออกมาเนาะได้ผู้อยู่เพื่อนเนาะพ่อแม่บ้านเพ่นก้าเกียมถาพ่อแี่น้องเนาะเพ่นก้าเกียมตะลึงพี่น้องเนาะกะาเกียมตะลึงถาพี่น้องเพราะว่าจะเริ่มสิมาเล่าประสบการณ์จริงเลยเนาะพี่น้องคือสาวเลมเคยอยู่ตะลึงพี่น้องเนาะสาวเลมสิมาเล่าประสบการณ์ของสาวเลี้ยงพี่น้องพังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเตียงก็ได้เหตุไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเตียงไม่ว่าตะลึงเนาะพ่อยองเนาะตะลึงัะเป็นเตียงที่มีคันอยู่ในเตียงมันจะมีคันแล้วมันไหวเทิงเนี่ยพ่อยองเนาะมีเนวเทิงเนาะคือเขาจะห้องตะลึงพ่อยองพึ่จะเกียมถานเนาะว่าไปเกิดลูกแล้วอ่ะยิงมาไปเกิดลูกจะไปส่วนเอาดินโพนเนาะพ่อยองขุดดินโพนมาเนาะที่ใส่ไหนี้อพ่อยองเนาะจากนั้นพึ่งจะเอาสังกะสีมาถักใส่พ่อยองเนาะ ได้พนจะไปเอาใบตองกล้วยมาปกใส่พมพินองเนะาะทั้งเถิงแล้วก็เอาเอาขี้ดินใส่อีกเต็งปากกล้วยใบกล้วยและพมพินองเนาะยายๆไปเนาะนี่ว่าเถิงอยู่กล้องเตียงตะลึงได้พมพินองเนาะนี่กล้องเตียงตะลึงเนาะจากนั้นพนติดไผยแล้ทานแล้วพนจะส่วนเขาในกล้องตะลึงพมพ่นองเนาะได้นั่นแล้วพนกระเจะ เอาเตาโลมาสองหน่วยพ่อพี่น้องเนาะมาติดเป็นเตาน้ำต้มอาบและต้มกินเนาะพ่อพี่น้องเนาะพอตอนนี้คนกำลังเกิดลูกกำลังเดินทางมาด้พ่อพี่น้องเนาะคนจะส่วนเขาไหว้ฐาเลยพ่อพี่น้องเนาะก้อนหน้านั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะผู้เป็นผัวจะต้องเอาแหลูกเนาะเอามาฝังก่อนพ่อพี่น้องเนาะที่มอหไหเนาะมาฝังอยู่ที่ทั้งขึ้นหัวกระไดเฮือนเด้อพ่อพี่น้องเนาะพาโบราณคนะ้นถือว่า ลูกใหญ่มาเนาะจำขินหอดบ้านเนาะไปเห็ดลาเห็ดการไกลทั้งหนก็ต้องจะงูมาเฮือนมาซานเนาะพี่เนาะยามฟังเ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะควรจะห้ฟังเลพอกพ่อพ่อพี่น้องเพราะว่าฟังเลิกเลยแข้วลูกนั่นออกเนาะพี่น้องแล้วก็เวลาฟังหฮเนาะคนจะให้ถอกแต่ทงเนาะพี่น้องใครทงยางถอกออกเนาะพี่น้องเนาะถอกใส่ลุมแล้วก็ถอกเกลือลงพ่อพี่น้องเนาะจากนั้นเกาดินถมเนาะพี่น้องเนาะ ทมเนีนๆแล้วก็เอาฟื้นอยนอาดังใช่เนาะพาวย้วดมือบัดคืนพวยพี่น้องเนาะพอให้สะบือลูกล้นไว้เนาะต้มน้ำห่างยากินพ่อยพี่น้องเนาะเพิ่นต้มเปลือกแดงกินพ่อยพี่น้องเนาะบาดแผลทางในเนาะเปลือกแดงพ่อยพี่น้องเนาะทางลาวห้องเปลือกแดงเนาะทางไทยสะเลมกับโป่งหูพ่อยพี่น้องผึ่นห้องห้องยังเนาะ มันบางคนเนาะบางคนก็นจะเอาซื้อสมุนไพรน้ำแมลพี่น้องเนาะกินยาแมวก็ได้พ่่อแมพี่น้องเนาะยาแมวก็ดีคือกันพ่่อแมพี่น้องเนาะเพิ่นจะเห็ดเป็นโถงพ่งอแม่จะมีครบทเนะะาะจะมีห่างไม้นมสาวพ่อแม่เนาะแล้วก็มีหวานจอดพ่อแม่ของเพิ่นใส่เนาะแล้วก็มีห่างยานางแดงพ่งอ่อแมพี่น้องเนาะเปลือกแดงพ่งอ่อแมพี่น้องเนาะ แต่กะไลไอยาไลย่างพรมินองเนาะอะไรอื่นๆเนาะน้ำอาบเด้พอพรมน้องวันนี้เนาะน้ำอาบแล้วเพิ่นจะใส่ใบหนาดใหญ่พอรมิน้องเนาะใบใบหนาดใหญ่พอรมิน้องอ่าเดี๋ยวฉลามมีตัวอย่างเนาะอยู่นี่ฉลามไป่ายใบหนาดใหญ่พอรมิน้องเบิ่งเนาะนี่เนาะพอรมิน้องใบหนาดใหญ่เนาะจะเป็นใบชนะลักษณะนี่พรมิน้องเนาะนี่ใบหนาดใหญ่พอรมิน้องอยู่ล่าพนจะห้องใบหนาดใหญ่พอรมิน้องเนาะใบหยาคิ้วใหญ่อะไรพรมิน้องเนาะ มาต้มอาพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เนาะบางคนเขาก็ใส่ใบเป้าพ่อแม่พี่น้องเนาะบางคนเนาะใหอยู่นี่บ่มีใบเป้าพ่อแม่พี่น้องเนาะสแซลมเลยบ่ได้ไปถ่ายพ่มแม่พี่น้องเหมือนกอย่างเนาะใบเป้ากระอาบกระดีพคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะบางคนก็เอาใบมะขามพ่อแม่พี่น้องเนาะใบมะขามแต่ห้องมอมาแล้วเนาะเพิ่นจะขึ้นตะลึงเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกน้อยเพิ่นก็จะเอาขึ้นน้ำพ่อแม่พี่น้อง เสื้อนอนเลยพรมีน <sh> ้องซื้อเสื้อนอนมาแต่ตลาดน้องพร่ีน <sh selling> ้องเนาะเสื้อนอนเด็กน้อยพรพี่น้องเนาะมาปูแล้วก็เอาลูกนอนโลดพรมีน้องคู่มือเนาะเอามานอนขางแม่แล้วลูกพ่อแม่อันขางแม่น้อเพ่นพี่น้องเนาะนอนขางแม่เลยเนาะขึ้นตะลึงน้ำแม่พรพี่น้องแต่ว่าเอาลูกนอนแล้วก็เอามุ้งกวบไว้พรพี่น้องเนาะมุ้งกวบลูกไว้แม่ก็นอนขางกับลูกเนาะแม่ก็ขึ้นมานหอดแล้วก็กินน้ำหอดพรพี่น้อง กินน้ำห่อนเลยเนาะมาห่อนแล้วกันน้ำก็บห่อนกับโพดแล้ว so ก mm. ็กกินเลยพ่พี่น้องกินน้ำห่อนลงเลยแล้วการนั่งอยู่ตะลึงเท่าแั้นพี่น้องนั่งตะลึงเท่านั้นแต่ไพ่ทั้งรูมมันกับบ่อยขาดพ่พี่น้องเนาะไพ่ส่วนเข่าก้องเตียงพ่่อแมพี่น้องเนาะบ่อยขาดจะจะห่อนพ่่อแมพี่น้องเนาะจะบ่ห่อนแห้งเนาะพี่น้องทำอิดเนาะทำอิดมันจะข่าไปพอประมาณพ่พี่น้องบ่ห่อนแห้งเนาะจะอุ่นพ่อแม่พ่ออุ่นอุ่นก่อนพี่น้องเนาะไพ่เนาะ เพราะว่าเหาเกิดลูกใหม่เหาห่อนบัดเดียวเลยบอได้พอแม่พี่น้องจ้มันจะโพงงนะพี่น้องเนาะพอนจะอุ่นๆก่อนนะทำแตกเนาะแล้วจังคอยห่อนขืนห่อนขืนพอแม่พี่น้องเนาะแล้วยังคอยอยู่ไปแต่ละมือก็คอยห่อนขืนไปแต่ละมือพอแม่พี่น้องเนาะแต่เพินพ่นเวลาเพิ่นชวนไปเขานะพอแม่พี่น้องเพิ่นจะบอส่วนเขามาตรงใส่ลูกแล้วพอแม่พี่น้องเนาะจะเขามาใส่เมย์โดยตรงเลยเนาะแต่ลูกกะจะบอเข่าห่อนพอแม่พี่น,อน้องเนาะกะ ลูกหมูฮอนพ่อแม่พี่น้องหมูฮอนเนาะเพราะว่าเพิ่นได้เสื้อห้องเนาะเสื้อห้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะนาเตอร์พ่อพี่น้องเนาะเด็กหน่อยเนาะเพิ่นจะอุ่นหนึงพ่อพี่น้องเนาพ่อหน่อยกันเนาะแลอยู่ทั้งเถิงตะลึงพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งเถิงตะลึงทั้งเถิงเตียงของเมนูอ่อนนอนอยู่เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นจะเอาแหย่ด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นจะเอาแห่มากางทั้งหัวพ่อแม่พี่น้องกาง กางกางแบบพื้นบ้านแฮพ่อมีน้องเนาะจะกางออกให้ให้มันแตะพ่อมีน้องเนาะจะจองใส่ไหมพ่อมีน้องเนาะกวบกวบทั้งเทิงพ่อมีน้องเนาะกวบเมนุอ่อนไว้กับลูกเนาะพี่น้องเนาะพบรอกันพี่ป๊อปนบรอกเนาะพ่อมีน้องเนาะแล้วก็จะเอาผ้าเทิงไว้ทังหัวที่นอนพ่อมีน้องเนาะทั้งหัวที่นอนปิ้นคมออกเนาะพ่อมีน้องเนาะสิบห้ามือหรือว่าเจ็ดมือเนาะพ่อมีน้องเนาะอยู่นั่งหอนกินหอนเนาะพ่อมีน้องเนาะ ไผน่ะกะจุอยู่บ่ให้มอดพ่นพี่น้องเนาะทาได้หลายวันแล้วกะมอดได้ขอพี่น้องบ่เป็นหยังมอดเองเนาะบ่แม่นเฮาไปมอดพ่นพี่น้องเนาะเฮาต้องกินน้ําฮ้อนให้หมดก่อนเนาะพ่พี่น้องเนาะกินน้ํา้อนเบิดหม้อเนาะหม้อ1 2หม้อเนาะแล้วเฮาก็ไปอาบน้ําพ่นพี่น้องเนาะไปอาบน้ําอาบน้ํากะผัวเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาครัวมาเบิ่งเนาะผัวเฮาไปคน ไปถอกให้พ่อแม่พี่น้องแล้วเขาปนอาบเองพ่อแม่พี่น้องอาบซ้ำเขาอาบได้พ่อแม่พี่น้องบ้ยหุ่นแห้งเนาะพม่พี่น้องเนาะเขาไปอาบน้ำเขาต้องได้หนังเกลือเนาะพม่าพ่น้องเนาะเพิ่นต้องหนังเกลือเพิ่นจะเอาตังพ่เนาะตังอีน้อยเนาะในสลเลมมีตังเนาะสลเลมจะให้เบิ่งตังแบบนี้เนาะนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่ตังอันนี้พ่อแม่พี่น้องตังอีน้อยอันนี้เนาะนี่เนาะสลเลมให้เบิ่งนี่เนาะตังตัวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมาแล้วพนก็จะเอาสินพ่อแม่พี่น้องเอาสินเฮานี่เนาะ อาสินฝายพวพี่น้องเด้สินฝายเนาะเอาสินอันนั้นได้สินแพ่ต่ําพวพี่น้องจังได้เนาะมาแล้วเข้ากับมาปูใส่พว่น้องปูใส่แล้วเอาน้ำห่อนมาถอกใส่เนาะพวพี่น้องเนาะถอกใส่กับแพฝายพวยพี่น้องถอกให้เปียกเนาะพี่น้องเลยเอาเกลือใส่พว่น้องเอาเกลือมาถอกใส่แล้วเข้ากันนั่งพยพี่น้องเนาะนั่งเกลือได้พวพี่น้องนั่งเกลือจะพักหนึ่งเนาะ บาแสบบาฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเกือมันจะเย็นเนะพี่น้องเนาะเย็นเนาะประสบการณ์จริงเลยเนาะสไลมมาเล่าพ่อพี่น้องจะเย็นพ่อพี่น้องเป็นยาเนาะเป็นยาสมุนไพรพ่อพี่น้องเนาะดีได้พ่อพี่น้องนั่งพักนึ่งพ่อแม่พี่น้องนั่งเกลือเนาะแล้วเาก็อาบน้ำพี่น้องวันนี้เนาะอาบน้ำฮ้อนพ่อแม่พี่น้องถอกใส่ถอกใส่เนาะอาบน้ำฮ้อนถอกใส่อาบเข้าอาบเข้าออกไปพ่อแม่พี่น้องเนาะน้ำอาบเข้านอทีไหลออกไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นเฮือนสูงนี่าน้ําจะไหลลงมามันจะเป็นก้องกลางเนาะพี่น้องเฮือนสูงเนาะเป็นเฮือนใหม่ได้พี่น้องเนาะน้าจะไหลลงไปก้องกลางนั้นและผู้เป็นผัวพี่น้องเนาะพ่นจะไปเอาน้ำพี่น้องเนาะน้ำคือว่าน้ำกระท่านเนาะพี่น้องหรือว่าน้ำร็บแมวก็ได้เนาะหรือว่าน้ำจับเนาะพี่น้องเนาะเอามาทิ่มไว้ในก้องนะพี่น้องเอาทิ่มไว้ในก้องบนน้ำตกลงเนาะอยู่กองกลางเฮือนพี่น้องเนาะ พราะว่ากันพี่ปอเพิ่นพี่น้องจะมาดมกลางค่ํากลางคืนเนาะเพราะว่าเฮาได้ลูกน้อยพี่น้องเนาะเนาะวิตาเพิ่นใส่ถานใส่ไฟเนาะในยามกลางคืนนเนาะพี่น้องเนาะถอกไฟพ่อแม่พี่น้องเนาะ่านไฟคุท่านไฟลงตะลางเฮือนเนาะพ่น้องเนาะมันจะแดงพ่อ่น้องเนาะตะลไังแดงพ่อพี่น้องเนาะสะลงไปตะลางเฮือนเนาะสะลงสะลงพ่อพี่น้องเนาะสะลงไประยะพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาเฮาเปลี่ยนไผสิต้มน้ําให้เมียเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะสาลงคูเถื่อแม่พี่น้องเนาะสาลงกระรางนี่พ่อพี่น้องอ่าพีพีญาตินี่เพิ่อนว่าเนาะพีญาติพื่อ่พี่น้องและพิทีดังเฮใส่เฮลูกอยู่ลุ่มนะพ่อแม่พี่น้องกะจุคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะจุ้กจุ้กันแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะให้ลูกตลอดมือตลอดคืนพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกแห้งจะได้แห้งดีพ่อแม่พี่น้องกังห้าวอย่างนีเนาะ เรือคนเฮือนไก่ฮือนเคียงเนาะพ่อพี่น้องหักแพงเนาะเพิ่นกับต้องมาขบมางานเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮาอยู่ไผในพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นจะมาเล่นจนแจ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นจะมาเนาะเฮาก็ได้ค่ำเข่าค่ำหน้ําเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะกลางคืนก็จะมีเพิ่นจะเฮ็ดกินเพื่อนจะต้มข้าวเปียกเนาะพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็กาแฟซองเนาะเพิ่นซื้อมาให้ในหม่อโมเนาะหรือว่าในตะเว่นเนาะมาให้แขกกินพ่อแพี่น้องเนาะแต่กับบางหุ้งพ่อแม่พี่น้องเพื่นซื้อมาประจำเนาะ เห็ดยูเห็ดกินและเป็ดไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่เฮือนเนาะเพิ่นจะมากินข่าอยู่เฮือนเขาเลยพี่น้องเนาะมาหลินมากินข่าวเนาะเพิ่นมาขบมางานไห้แล้วพี่น้องเนาะจนแจ้งพี่น้องเนาะเวลากินน้ำห่อนอยู่ไฟเนาะเพิ่นคอหามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะบบไห้ทูแขวาฟัดแขวเพิ่นเขาจะกินบบได้เพิ่นจะห่อนแห้งเนาะเฮากินได้หลายวันแหละจะบ่รู้สึกห่อนพี่น้องเพราะว่าห้างไม่มันโอบแขวเข้าไว้เนาะ อบลิ้นไว้พวิณงเนาะจะกินฮ้อนได้พวนณงเนาะอันนี้โตมาเนาะพี่น้องเนาะเวลาอาบน้ำเนาะอาบนานะ้ำลายเท่าใดแห้งดีเน,น,นะนาะพวิณงเนาะเาอาบน้ำดูเท่าใดก็แห้งดีอยู่พวิณงเนาะแต่จุดน,นักนี่จะให้ดีดีที่สุดนะคือกินน้ำฮ้อนให้ได้พ,นะพวิณงเนาะเพราะว่าอยู่กำฮ้อนพวิณงเนาะกินน้ำฮ้อนได้มือหนึ่งลายหม้อเนี่ยได้ฮ้อนหาหกหม้อ หรือว่าซี่ป๋อแห้งดีเนาะพอมีน้องเนาะหม้อที่กินเนาะบางคนก็กินหม้อบ่คือกันพี่เนองบางคนก็กินใส่หม้อสองหูพอมีน้องเนาะสองหูแหละประมาณหม้อกลางเนาะบางคนก็กินใส่หม้อหนึ่งเนาะพอมีน้องเนาะหม้อหนึ่งขาวเฮานี่แหละพอมีน้องเนาะบางคนเพิ่นซื้อหม้อหนึ่งมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะมาเพิ่นก็ต้มข้างใหม่โดยเฉพาะเนาะให้เมียเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะกินได้สองหม้อแล้วไปอาบน้ำเนาะหรือว่าบางคนก็กินสามหม้อแล้วเพิ่นก็อาบน้ำพอมีน้องเนาะ แต่ละทินกับโบคือกั้นพวยน้องเนาะแต่ว่าทินของซาเลมสีแบบนี้เพราะว่าประสบการณ์จริงเนาะเพราะว่าซาเลมกอยู่ไครมาแล้วเนาะพวยเนาะ่ตมาเนาะพียน้องเนาะวลาอาบน้ำเนาะอาบน้ำแล้วเพิ่นให้ตอนแรกๆเพิ่นบบได้ห้ซะผมเด้พียน้องเนาะเพราะว่าเขากินน้ำหอนแต่แรกๆนีเพิ่นบ่ให้ซสะผมพอมีน้องเนาะได้สีฮามือเนาะพ่นจังห้ซะพอมีน้องเนาะขอหามอีกพว้น้องเนาะขอหามของเพิ่นเนาะ เพิ่นจะบอกให้วิผมยังแหวนเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ในหมอไผ่หมอกรรเนาะกาเวลานอนเพิ่นกะบอกให้เอามือเอาแขนนะกายหนักผากรีพ่อแม่พี่น้องเนาะกายหนักผากราแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าขรร๊าบเพิ่นว่าไม่ลงอ่อนเนาะให้เฮ็ดเพิ่นว่าเวลามาแต่อ่าบน้ำเพิ่นก็ให้ขึ้นตะลึงเลยนะพ่อแม่พี่น้องบัวให้บัให้ตตกล่มพ่อแม่พี่น้องยันล่มจับเนาะเพิ่นจะว่าพิษกรรมมนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะลมจับแหละจะเป็นแบบคน เป็นบ้า iscilla, พ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นแบบไปคนเลอะๆนะพ่อแม่พี่น้องห้าวกะห่มพ่อแม่พี่น้องเนาะห่มเอาไพ่เขาลลายๆได้พ hmm. <yah. S 1> ่อแม่พี uh ่น huh. ้องแบบนี้เนาะเวลาอาบน้ำคามาแล้วเนาะไพ่เขาก้องพื้นเตียงลลายๆเนาะเอาสีห่มได้พ่อแม่พี่น้องเอาพ่อห่มกวดหัวเนาะเม็ดพ่อแม่พี่น้องเนาะหนึ่งแล้วกะลุกออกมาพ่อแม่พี่น้องเนาะออกมาแต่พ่อห่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมากินน้ำห่อนโตพ่อแม่พี่น้องเนาะตักน้ำห่อนมาสุดกินโตพ่อแม่พี่น้องกินนั่งกินอยู่พันแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งกินน้ำอยู่คนละให้มืดอมก็ซ้ำกินได้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้การกินเนาะการกินของอ่ะแม่อยู่ไผ่พ่แม่พี่น้องเพิ่นกินขา้าวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะกินข้าวเฮ้น้องเนาะข้าอ่อนเฮ้ยน้องเนาะมาแล้วเพิ่นจะตำข่าใส่เกลือเฮ้ยน้องเนาะแล้วก็จ้ำกินพอน้องเนาะบางคนกะกินข้าวเหนียวบางคนก,นกนะกินข้าวเจ้าแม่พี่น้องเนาะอีกตามเนาะมามีข้าวเจ้าก็กินข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหันกินได้พ่อแม่กินปลานิลเนาะปลานิลหรือว่าไก่พี่น้องไก่ก็เป็นไก่ลาดน้องพี่น้องเนาะกินได้เนาะชิ้นควายก็กินได้พ่อแม่พี่น้องควายเขาแยวพพี่น้องนขัควายดำเขาแยวเท่านั้นเนาะจะกินได้เนาะพี่น้องเนาะเฉพาะสาเล่มได้พ่อพี่น้องนี่เนาะถ้าคนอื่นบางที่เพิ่นกับพิษพูดพี่น้องเนาะบางคนเพราะว่าธาตุของคนแต่ละคนมันบูคื้กันพูดพี่น้องเนาะห้าการกิน ตามทีเขาเคยกินพ่อแม่พี่น้องทีพ่อแม่เขาเคยกินเนาะออกไพเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะกับผูกคอต่อแคนกั้นพี่น้องเนาะผูกแคนเอาแม่อยู่กล้ามผูกแคนเอาลูกกับเมียพี่น้องเนาะมีพ่อแม่มีไอ้ไอ้ยน้องมาเลอยเนาะพี่น้องเนาะคำมาเนาะพี่น้องเนาะผูกเป็นเมียก็ต้องได้สมมาผัวพี่น้องเนาะสมมาลาโทษผัวเนาะพ่อพี่น้องผมจะเห็นน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะน้ำหอมน้ำขี้เม็นเนาะน้ำหอมมาหดมาส่งผัวเนาะ รากามีขั้นหาเพื่อนน้องเนาะทียนไข่หรือเผิงก็ได้เนาะเพื่อนน้องเนาะขามาเพิ่นเนาะบใหอยเป็นบาเป็นกรรมเนาะผูเป็นเมียผูเป็นผัวก็ได้ผัวมาขัวกรรมเมียเนาะบใหอยเป็นบาเป็นกรรมเนาะเพื่อนน้องเนาะเพราะว่าสั่งกินให้ลูกสั่งปุ๊กให้ขึ้นเพื่อนว่าผู้ท้าเพื่อนว่าเนาะเพื่อนน้องเนาะอ้าวพ่อแม่มีน้องมาห่อนี่เนาะก็ถึงเวลาสมมาพาควรเนาะเพื่อนน้องเนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากซาเลีมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข่าวับเบิ่งนับส้มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนะาะเข่ามาให้กำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี